สวัสดีค่ะ
สวัสดีแจ๋
ท่านผู้ชม มองมาดิ มองท่านผู้ชมมาดิ <laughs> วาย ไปได้ หมดแต่เล่นเกมพี่น้องเอ้ย เลิกเรียนมามีแต่แนวเดียว คันบ่ให้เล่นก็บ่ได้ บ่ยอมพี่น้องเอ้ย มา มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย พ้อกันดึกๆ ตอน 4 ทุ่มครึ่งนี่นะตอนเนี้ย มะเขือสด ผักต้ม มะเขือ ถั่ว กระเจี๊ยบ กัด ทีนี้ป่นปลาเข็งกับปลาแดกบอง ปลาแดกบองนี่เฮ็ดเองแต่เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้แตงป่น มากินข้าวครับพี่น้อง กินแค่นี้แหละ ใส่แมงดา กรอบ 4 ทุ่มครึ่ง 4-5 ทุ่ม ไม่ค่อยได้ว่าง <coughs> ยากแต่นำเพิ่น เลิกเรียนมากับเรียนเล่นหน้าบ้าน เขามาส่วนจะได้กินข้าวอาบน้ำแต่งตัวพุ่นน่ะ ครับ หัวต้ม ห้องมันน้อยพี่น้อง มันเลยหม่องตั้งโต๊ะกินข้าว ต้องเฮ็ดแบบนี้ละ ลูกก็อยากเลี้ยง งานก็อยากส่ง ป่นปลาเข็งใส่แมงดา นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งลวก กินข้าวหลายกับมันสิอิ่มโพดพี่น้อง แค่นี้ละ กินพออยู่ได้ นี่มาละ ปลาร้า โอ้ ขม อันนี้ปลาร้าเฮ็ดเอง ปลาร้าสับเฮ็ดเองพี่น้อง หอม บ่เค็ม นัว เขาเฮ็ดเองเขาก็เอารสชาติตามใจเขาอยากต้องการ ถั่ว ครับ เจี๊ยบ กระเจี๊ยบลวก มะเขืออ่อน เอาละครับพี่น้อง ตำถั่ว เอาไปป่น ลงทั้งเฟซบุ๊ก ทั้งยูทูบ ยูทูบอย่าลืมไปติดตามพี่น้องนะ ชื่อช่องยูทูบ ช่างเล็กซ่อมได้ ซ่อมทุกอย่าง ไปเบิ่งเป็นหยังแน่ เป็นช่าง ช่างสารพัดช่าง แล้วแต่ลูกค้าให้ติดต่อมาเฮ็ดหยังให้เฮ็ดหมดพี่น้อง พอจะได้เงินเฮ็ดทุกอย่าง นี่ผักกาดดอก เผ็ดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหาน้ำแล้ว เผ็ดครับ ครับ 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 มีดอกแคพร้อมนะพี่น้อง ดอกแค ผักกาดดอก ครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง นี่พอแล้ว สวัสดีครับ